ขณะนั้นสมศักดิ์เองก็ตัวสั่นงันงก นั่งกอดกับลุงหนอม ลุงหนอมจึงเอามือมาลูบหัวสมศักดิ์และปลอบใจ เออ ไอ้หนอมเอ้ย อย่างน้อยก็มีข้าเป็นเพื่อนเองอยู่ทั้งคน เองไม่ต้องกลัวหรอก อย่างน้อยเราก็อยู่ด้วยกันสองคนเว้ย ไม่ได้อยู่ตามลำพัง อืม มีอะไรเราก็ช่วยกันนะไอ้ศักดิ์เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวข้าจะไปห้องน้ำสักหน่อยนะ ข้าปวดฉี่มานานแล้วเว้ย และลุงหนอมก็พยุงตัวลุกขึ้นเพื่อจะเดินเข้าห้องน้ำ ศักดิ์เองก็มองตามลุงหนอมไป แต่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด โดยที่สมศักดิ์เองก็แทบช็อก จะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามผีห่าตาควาย